กลุ่มศูนย์นครพิทักษ์ ขอนำเสนอผลงานดีเด่นประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก กศน.อำเภอคง นายคมพิสิทธิ์ ดังไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคง ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษา โดยต้นสังกัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสำนักงานกศน.จังหวัดนครราชสีมา ณ กศน.อำเภอคอนบุรี กศน.อำเภอเทพารักษ์ และกศน.อำเภอปักธงชัย เพื่อสร้างมาตรฐานในการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพสำหรับประชาชน นายคมพิสิทธิ์ ดั่งไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอคง ร่วมนำปัจจัยสิ่งของและเครื่องกันหนาว ที่ได้รับการบริจาคจากผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัด เพื่อมอบเป็นของขวัญเพื่อน้องในถิ่นทุรกันดาร ในโครงการ สทสคส สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งความสุขให้น้องคลายหนาวในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนกศน.อำเภอคง จัดโครงการค่ายยุวกาชาด การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อเผยแพร่อุดมการณ์ของกาชาดและยุวกาชาด ให้มีความรู้ความเข้าใจตลอดการดำรงชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคต ณ กศน.อำเภอคง กศน.อำเภอคง จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษา ณ วัดโนนศรีฟัน ตำบลขามสมบูรณ์ อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา กศน.อำเภอโนนสูง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการป้องกันยาเสพติดและบุหรี่ในสถานศึกษา ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเรื่องยาเสพติดและบุหรี่ มีเจตคติ ค่านิยมที่ถูกต้อง มีทักษะหรือความสามารถพื้นฐานที่จำเป็นในการเผชิญปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ณ กศน.ตำบลดอนหวาย และกศน.ตำบลโนนสูง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา กศน.อำเภอแก้งสนามนาง นางสาวพจนาวิไลกิจ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอแก้งสนามนาง พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ หกสิบเจ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูดีศิษย์ดีมีอนาคต อำเภอแก้งสนามนาง และเข้ารับรางวัลครูดีเด่นประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า คน ณ หอประชุมอำเภอแก้งสนามนาง จังหวัดนครราชสีมา กศน.อำเภอขามสะแกแสง จัดโครงการปรับพื้นฐานรายวิชาคณิตศาสตร์ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอขามสะแกแสง กศน.อำเภอโนนไทย จัดโครงการภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ ให้ความรู้เรื่องการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษในสถานการณ์จำลอง จากสื่อห้างสรรพสินค้า Lotus Amazon Market การเรียนรู้ศัพท์ภาษาอังกฤษเพื่อการตลาด สี่ พี การสร้างงานผลิตภัณฑ์ สี่ พี ณ ห้องประชุมพัฒนาเสวนากศน.อำเภอโนนไทย กศน.อำเภอบ้านเหลื่อม จัดกิจกรรมโครงการกศน.สร้างสุขสร้างอาชีพในชุมชน ณ บ้านช่อบุรพาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลช่อละกา อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา กศน.อำเภอพระทองคำ จัดโครงการการเรียนรู้ศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น และปลูกจิตสำนึกด้านการรักชาติ ศาสนา และการเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไทยให้กับนักศึกษา เพื่อให้เกิดความรักความภาคภูมิใจในชาติบ้านเมืองของตน ทำให้รู้ถึงความเสียสละของบรรพบุรุษที่ได้สร้างบ้านสร้างเมือง ณ อุทยานประวัติศาสตร์พิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา กศน.อำเภอบัวใหญ่ จัดโครงการค่ายภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรในการอบรมคำศัพท์ การแนะนำตนเอง แนะนำอาชีพ การแต่งประโยคและฝึกการพูด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอบัวใหญ่ กศน.อำเภอบัวใหญ่
Good afternoon, teacher and everyone. May I introduce my group, Golden Cherry Snail. Golden Cherry Snail is highly nutritional for people and pets. May I present for the word of Golden Cherry Snail such as breeding, cherry snail, cement pond, snail, eggs, wood chip, nature, and restaurant.